พร้อมพอหน่อยนะครับเดี๋ยวอยู่ได้กินน้ำกัน
เดี๋ยว
เป็นคือมันแท้
สวัสดีครับ โอ้รถซิ่ง สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม ตอนนี้ผมก็ยังอยู่บ้านดอนดูครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่กับพี่สุดใจพ่อปอมครับพี่น้อง ก็พ่อสุกนี่ได้เมนูหยังพ่อปอม
ครับสวัสดีครับพ่อน้อยครับนี่คือ
ครับ
พ่อน้อยเพิ่นก็ลงมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยเลยแวะมาเล่นมานั่นน้ำผมกับ
แวะมา
กับ พ่อสุกกับไอ้สุดใจมื้อนี้ก็เลยว่าพ่อน้อยเพิ่นก็
ครับ
อยากได้ของป่าไปอยู่ไปกินนี่มันนะบ่มีหรอกครับมีแต่ในบก
<laughs> ในหมกกับบ่ยังเด้อ
เนาะ
บ้านน้ำจันบ่ยังเลยบ้านครัว
โอ้
อันกระลอกกินหมด
นั่นผมไปท้อผมไปอันสหกรณ์เนาะของป่าเด้อครับของป่าเด้อครับนะ
อืม
แม่นอหย่างเนาะหามไม่ใกล้เบิ่งมีแต่ในบกว่ะ
<laughs> ที่แรกก็ฟังผิดว่า
โอ้ย
หยังกันสิ
อืม
นี่ครับพี่น้อง วันนี้เราจะกินอาหารสิงโต
แนวแซ่บแนวแซ่บ
แนวแซ่บ
ขอบคุญขอบคุณพ่อน้อยเด้อครับมื้อนี้เพิ่นมาเพิ่นก็เรียกว่าซื้อเนื้อซื้อหยังมาสู้พอสุกสู้พอปลอมหรือว่าสุขใจเรียกว่าพร้อมพอน้อยนะครับเดี๋ยวอยู่ได้กินน้ำกัน
แนวแซ่บทางอีสานครับ
เดี๋ยว
เขาก็มีแนวต้อนแนวฝากเพิ่นอยู่แล้วครับ
เจียวให้เพิ่นสุกแล้ว
ผมขอบคุณพ่อน้อยนะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อครับ
พี่สุดใจปรุงน้ำจิ้มอยู่ครับ
นะครับกินห้อง
เฮ้ยที่จริงนี่คัน
อ๋อ
คันเขาเจ้าบ่ขา
เอาพอสุก
อันบ่เป็นเนื้อจังซี่คันเขาเจ้าบ่ขาปันพูดเฮาบ่ได้กินจังซี่หว่า
เอาพอสุก เดี๋ยว
ห่วยกุกมีแต่ซอยบ่กินบ่แม่นดอก
เดี๋ยวซอยเทียเดียวให้กินก่อนเลยเถอะ
ผสมในคนซอยน่ะ มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องทุกคนครับ
บ่ยากเด้อ
ก็ว่ามัน
เอานะ
เอาบ่ไป
ใส่กันนอกไปแล้ว
กระเป๋าผมเปียกเนาะ เดี๋ยวเปียกบ่คัก
ไล่ที่สวนมันหนามันมัน
น้องก็บ่เลิกดอกคนผู้สูงซื้อดอก
อืมมันเหมือน
นี่ต่ำจะห้อยแผลเก่า
อืม
ด้าน คือเงี้ยสวนลงกับบ่หมดสวนนะ
แต่อย่างถึงผู้แห่งๆ
แต่ว่า
ก็อันตรายดอกไม้เจรี
ไม่ต้องยังไง
นกมันจิ้มกินแล้วมันเอาปากเงยขึ้นไปทางเขาดิทางเขาเหยียบ
พี่น้อยตอนแต่งงานเขาเจ้าให้อุ้มกันเข้าหอบ่
อืมสำคัญเลยว่ะ
ฮะ
ให้อุ้มเข้าหอบ่
เมียอุ้มผมเหรอ
ว่าอยู่
อุ้มบ่แจนดิ บ่น้อยอุ้มบ่แจนดิบ่น้อย
เมียอุ้มแล้วเนาะ
หน้าซีดเบิดแล้วว่าที่ว่าให้อุ้มเนี่ยโอ
อืม้
ยมัน
เอ้ย
โอ้
ยกสูงเลยองความเรา
เอออสบานในลัง
โอ้ย
แต่นายแต่นายดิใกล้ก็ได้
พ่อ
นั่นละเอาไว้นี้ละ
นี่
เหี้ย
ต้มโตซะด้วย
<laughs> เฮ็ดขวดเหล้าเฮียติ
สดน้ำยา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องทุกคนครับ
เพียเพียอันพักกระเดาพะไง
ทั้งสองช่องอ่ะละ
บ่มแข้งกองเขาเด้อครับพี่น้องไก่
ไกลหลายไกล
ไกลหลายครับ
สุดใจจะบอกให้ฟัง อันนี้แหละแต่เราหน่อยตาย อันน้ำเจ้านี่แหละ อีหลีนี่บ่ค่อยว่าเลยนี่ตายอีหลีดิ
แซ่บหลายติดคอ
มันยังบ่ขาดกินลงไปน่ะ
เพิ่นเพิ่นบ่หันเพิ่นบ่
กลืนบ่เป็น
บ่หันน่ะ
หัน
เนาะเขาก็กินจั่งซี้ล่ะซุมใส่แต่ต้องต้องกลืนน่ะสิไปให้
อ้า
เพิ่น
ยำขาดมันบ่มียำขาด
บ่เพิ่นเกินเพิ่นเกิน
นั่นละ มันมันฆ่าคอตายกันอันนี้ละ
ตายดอกมันเร็วๆว่า
มันเราหน่อยบ่มันเราหน่อยไหม
อืมกันมุเขาย่างตัว
แต่พ่อใหญ่สุกกินก้อยคุมื้อเพิ่นบ่มีแข้วเด้อพ่อใหญ่สุกนั่นน่ะ
โอ้แสดงว่าพากันหิวข้าวหนักเด่นเนาะ
บ่ อันมูนี่ข้างนี้มันจะได้เกี่ยวกันนึงลงคอไปแล้วมันบ่
โอ้เพิ่นน่ะเพิ่นพ่อใหญ่ปอม
นั่นล่ะปัญหา
จักหิวบ่หิวแล้วว่าติ
นั่นล่ะ แต่เราหน่อยตายกันนี่ละ
ครับ
เนี่ย
ปล่อยไปจนหน้าเจ้าหนึ่ง หอยเชอรี่แล้วว่าย่ำขึ้น
อุ้ย
พ่อใหญ่
เจ็บตายก็
แตนคือมันแท้
นี่ล่ะ
โอ้
เฮียนอยู่ใกล้กันกับป่าบันเนาะเฮียนติดกัน สิซื้อสินหัวมาลาบเนี่ยพะนะบ่ได้ยินเสียงเสียงมันต้องก็ว่าซื้อสินหัวมาลาบ บัดย่างไปเบิ่งใกล้ๆเพิ่นเฮ็ดจังซี่
อืมหันเอา
เด้แนวแซ่บ
เอาจัด
กินจั่งใดก่อนให้หำกินเด้
น้อยสุกนะยังแซ่บ
กินกินลิงบ่ได้ตัวอ่ะอันจังสี่มันจังหวาน
เออน้อยสุก
เห็นบ่
มันอันนั้นมันบ่สุกว่าติ
อันนั้นมันสุกอันนี้มันจังหวานเนี่ยเนาะหวานน่ะ
น้อยดิบมันเผ็ด ฮะ น้อยดิบมันเผ็ดเนาะ
ไม่ดิบมันเผ็ดไม่สุกมันหวาน
เออน้อยสุกมันยังหวาน
เออ
อืม
อืมเอาเอาเพียนสุดใจบักแข้งคม
โอ้ยแกงขมขมกับขมเนี่ยแกงมันเคี่ยดิ
ยุงเทพหลายหลายอยู่
เพียงมัน
แกงเคี่ยมันขมหลายผล
มูเกี้ยน
เออ
พ่อเฒ่าน้ำนั่นพ่อเฒ่าอยู่ผมก็เก็บมันเรื่อยอยู่เด้
ตะกี้มูหนึ่งมันเป็นตุ่น
เออ
เก็บมาจากกรุงเทพพ่อเฒ่ากินเหรียญเลย
เออ
เออผู้เฒ่ามันกิน
บัวขันมันขันหมูเป็นต้นนั่นบ่บ่ขมพอหมูเป็นเคี่ยนี่หมูเป็นเคี่ยดิ
ห้าง
แจ่วขมดีเด้อล่ะ
เอาอันนี้มันก็มีสองอันบ่เป็นต้นก็เป็นเขี้ย
ผมแซ่บ นึกว่า
เป็นต้นก็เป็นเคี่ยนี่
หัวต้นนั่งหาหัวเกี้ยนะ
ต้นต่างหาก
ผมผม
หมู
ติ
เป็นเป็น
เคี่ยนี่สิขม
เป็นเครือที่
ผมต้นมัน
เออ
ว่ามีหนามพร้อมนะ
กับข้าต้นหมกแข้ง
แม่น
เออเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมูนี่ล่ะเป็นเคี่ย หมูเป็นต้นนี่ต้นคือเคี่ยเนี่ย
ว่าฟังครับบ่จะว่าแต่ขมธรรมดาเป็นหน่วยใดมันสุก เคยเห็นตาไก่บ่มันจะเป็นเมียรวยไล่ไล่ของตา
อืม
หนูนี่ตัวนี้กันด้วยสุกแดงๆบีบใส่ตาไก่เลยเศร้าผมเห็นแล้ว
อืม
มาพี่น้อง
ของแท้มัน
โอ้
โอ้ย
นี่ครับตัว โอ้ย
<laughs>
โอ้ยฝันว่ากินได้ไกลก็ได้กินขาเราละ
อย่าว่าเด้อ เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อทุกคนอย่าว่ากันเด้อ มันเรื่องธรรมดาปกติครับ
เอาเลี้ยงมันเนาะ
มันหามาได้
ไปธรรมชาติ
ถ้ากับเป็ดก็ไฟเต็มมากกว่าหันมากเดี๋ยวมันก็หยุด
พากันไปล่าออกล่า
จักตัวบุนี่
จะตัวใหญ่ดีแต่ตัวใหญ่
เพิ่นขึ้นนั่งเทิงแพโพหมู่อยู่
หาพวกตัวใหญ่กับสี่
ไอ้ตัว
ตัวหน่อยอีกสาม เจ็ด
บ่ทาเนาะน่าจะทากันจะเข้าเนาะ
พาไป
ทาผมก็พ่อปอมเด้อ
เอาไม่จะออกไปทั้งวันเลย
เพิ่นไปก่อนเพิ่นไปก่อนมื้อนี้ไปน้ำกลน
เพิ่นไปกวนบ่ได้กินข้าวอยู่น้ำไปหากันบ่พอย่างอ้อมทงอยู่พุ่นสองคนด้วยน้ำตามตามอยู่จักลมจักอีหยังแล้ว
ไอ้ดอกเครียดกันแล้วคนบ่ได้กินข้าวเพิ่นเพิ่นหิวหลาย
อันไปพ่อบวกไว้วันนี้ผมก็มันเกือบแก้วหัก
หิวหลายบ่ครับ
ตกทีเดียวเลย
ของกล้องอยู่ข้าแบบแบบบ่เหลียวหลังเลยแล้วยางเราก้อนเลยเลย
ว่าว่ามันต่างหากว่าเอาเลี้ยมาครับแม่บ่นะ
บ้านกับบ้านไปน้ำกันเนี่ย
เอ้ย
หลัก
ไม่ไป
บัว
เรียไหม
ไปคนละเทียต้น
มาครับพี่น้อง
หลักเรียกกันขามมุ่นเอาเรียกขามไปมุ่นหนึ่งหลักขึ้นมาวังเก่าเนาะ
นี่แหละพ่อกับพ่อน้อยอยู่ว่า
ย่างมาฮอดผู้ใดลักเรือเฮานี่
<coughs> คนไปบ่ให้จุดหมายกัน
อืม
เฮาเลี้ยขามไปแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีอยู่สายบ้านนั่นหรือว่า
มันเจ้าของมันเอาขึ้นไปไว้
ก็ก็ว่าก็ว่าข้องอยู่ค่าเนาะ
อืม ว่ามันเจ้าของมันเอาขึ้นไปไว้เนี่ย
เว้ย มันบ่แม่นของอยู่ค่าดอกมันหวบใส่กันถึงคู่ทหารยังมาโค้งใส่กันเนาะ
เขาตอน
มันไปให้ข้าวเดียวหม้องนั้น
ตอนตอนที่รถหายผ่านบ่เห็นสิบ่เห็นสิรถมอเตอร์ไซค์กันจอดอยู่หั่น
อ่า เห็น
จำได้แต่ว่ารถไฟ
จำได้ว่ารถพ่อสุกแท้แต่ว่ามันเหลียวบ่เห็นคนพอน้อย สองคนสี่ตาก็ยังบ่เห็นอยู่ หกคนที่ตาอีกอ่ะ
หมู่หนึ่งก็สิกลุ่มเนาะหมู่หนึ่งก็สิกลุ่มให้หนูเนาะ
ใกล้ชิด ใกล้ชิด
ทางยานเนี่ยเหมือนทางทางลาสิร้อยกับเปียวเลี้ยหรือว่าบัดนี้ว่า ว่ามันเจ้าของบ่แม่นนะเจ้าของคนที่มาเอาไปไว้บ่แม่นดอกว่า
เอ้า น้ำยาหมดแล้วบ่เฮียสุก
ยังอยู่
บ่บ่ยังอยู่ครับอ๋ออ๋อ ให้เพิ่นเนาะ
นิดนึงนิดนึง
โอ้ อุ้ย
ตายแล้ว
เด้อครับพี่น้อง
เฮ้ย อย่าให้ล่างใจหายเด้ออย่าให้ล่างใจหาย
เออไม้กวาดสมัยนี้ผมเห็นอยู่บ้านจัน
เอาบ่
ฝันมั้งเนี่ย
อันนึงเนาะ ไม้กวาดผู้เฒ่าเด้ง
มันไม่ยาว
ดามยาวๆเฮียนครับบ่ได้ก้มยาก เฮ็ดไปทั่วแล้วทุกมื้อ
ปวดใหญ่ๆนะเดี๋ยว
ครับ
ปกติเราไม่กวดเนี่ยสูไม่คันมันบ่ได้ล่ะนี่กวดหล่อน
แม่นครับ
อย่างนี้เด้
แต่ว่าคันมอที่มือก็หายากแล้ว
มันบ่อย่างในคนเอายาไปฉีดยังมันตายหมดเนาะ
อืม สมัยก่อน
ทนก็ทน
เฮ็ดลาดฟาดเขาก็ไม่มีแต่ไม้คัดม้วนตัวเนาะกวาดเนาะ
พอ
แม่น เพราะว่า <coughs> คนบ่ซื้อดอกไม่กวดอะมันบ่ล่ะ
เอาไปกวดเขาอยู่ร้านทางเดียวเลย
อืม
ครับม่อน ถ้าเขาเห็นร้านเขากวดเขาก็ซ้อมกันนะ
เดี๋ยวสุกลุย
ที่จะควายกันม่อนนี่กวดซ้อมกัน
โอ้
เจ้าเดี๋ยวไม่กันม่อนมาถึงกวดผู้เฒ่าว่า ก็เสีย
มันบ่สั่นเด้ต้นต้นมูมันสูงๆอ่ะ
เนี่ยแบบ
มันเป็นปลาไงอ่ะ
เป็นเด็ดดีมัน กวดเขาอยู่ร้านตะกี้ไม่สู้กกันม่อนหรือว่ามันอยู่น้ำรองนั่นเรานี่มันก็กวดกินง่ายมาก
แม่น
มันลงน้ำหัวกล้วย
ไม่กวดบ่นี่ ทิ่มไปสามสี่อันไม่ไม่ขมอนยังคือเก่าเด้
ของเขา
เก่งนี่ไม่ขมอนเนี่ย
โอ้กินเลย
เอาเลยเอาเลย ตรงนี้ดอกเลย
แล้วว่าต้อง
ไปยิงของเจ้าของ
เอ๊ะ
ว่าห้วยเขาไปเขาบ่บ่บ่แม่นดอกเด้อนี่เป็นร้านอาหารเด้อสิว่าอยู่โอ
ทุกสีเขา
้ เขาเป็นสีงามเลยว่ะ
ดำก็กัดตัน
เขา
อัพหน่อย อัพหน่อย
ว่าแต่ผู้ความไปใส่อันด่างมาบ่ได้มาเบิ่งว่าแต่ปลาทู
ข้าวเปียกน้ำตาเก็บมัน เก็บไว้ครับ
โอ้ยปลาขาวอยู่ลงทมมาได้ก็ว่าปลาทู <coughs> นี่ครับตันแม่งตัน
เดี๋ยวจะปลาทูเนาะอยู่
ปลาทูปลาทูบ่ปลาทูมันได้หยาอำปิงปลาทูซุมือเนาะ
ใจมันจะเกี่ยวกับเป็นผู้แห้งมันยังกินใจเย็น
บ่เผ็ดบ่พริกมันนี่บ่เผ็ด
บ่เผ็ดเลย
ลองมือกันนะไปอ่ะเพิ่นเอา
ที่มันที่
บ่บ่บ่ถ้าข่อยจำเกี่ยวนี่ข่อยก็จำแล้วโดนๆยังกินเดือนนึงเด่นมันเผ็ด
มาข่อยตัวก็ลองมึงเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ผิดบ่เผ็ดเพิ่น เอาไปไงล่ะ
นี่ครับพี่น้อง
ไปหมด
เปลี่ยน เฮาไปเพียงการในงานนี่เขาเจ้ามีแต่เอาลาบไปหยังปรุงแล้วให้เฮาเรียนบ่ล่ะ
เราขวดหน่อยมานานเบิดแต่ว่า
มันหลายกว่าขวดใหญ่ติ
แม่นย่านแม่น
เอาไปคืน
เอาครับมื้อนี้ก็เฮาก็ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อครับซึ่งพ่อน้อยเพิ่นก็ ได้มาเล่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นสิกลับบ้านมื้อใดพ่อน้อยกลับบ้านมื้ออื่นมื้อใดครับผม
มืออื่น
บ้านบ้านจันทน์นี่บ้านกรุงเทพดิ
ครับมืออื่น
โอ้มื้ออื่น สมัยขาวเนาะหม่องอยู่พุทธสมัยดำ
ครับ
สมัยดำครับผม ขอพ่อน้อยหรือว่า ครอบครัวของพ่อน้อยตลอดปลอดภัยเด้อเดินทางอะไรนี่ พ่อน้อยก็เป็น เจ้าภาพคนหนึงแหละครับเป็นซื้อเนื้อ
เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย หน่วยเนี่ย
โอ้มีประตูข่อยที่อยู่ไกล บอกกวน
เอากระเพาะเราพิงเนาะ
เงี้ยกันดีนะ เนี่ยครับเราลงหัวมวนกันเถอะ
เขาต้องฝานจังซี่
เราเราหยอกกัน
ฝานเนี่ยจังซี่มันจังสิงำขาดงาม
เอ้าลุงเขานี่เป็น
แซ่บครับ
เป็นพีบ่สุกดิผมว่า
มันมีอยู่แต่ว่ามันตอนนี้
เพื่อทำไหม
อ๋อมันบ่ใหญ่มันบาง
โอ้แม่มันเราได้รับนั่นแล้ว
นี่
เออแต่มึงหัวใส่กันเนาะ
แล้วก็เสียนละแม่ข่อยว่านั่นก็เสียนอยู่แม่
บ่กับมึงหัวใส่กันโลดบ่ต้องไปว่าอายุยี่ดอกมึงหัว
ข่อยว่านั่นก็เสียนอยู่เนาะแล้วก็เสียนแล้ว
หยอกกันซื้อเด้อพี่น้อง
เจ้าจักบักซักบ่
ข่อยเบิดปีนี้ก็ยังอีกก็เสียนเนาะ
นี่อันนี้บางๆนี่
ว่าท่านได้สำบายอยู่นี่
เจ้าคนเดียวกันก่อน
รุ่นบักซักอยู่ปีนึงว่าเจ้าของโรงเรียนนำกัน
ซักซักอ่าซักผงซัก
ซักต่อยซักต่อยซักซักซักเกี่ยว
ซักตาลอซักแก่ไว้
บ่
บ่อย
งานลงรอไหม
ซักคือจ้อยไหม
งานลงรอแล้วก็เสียนแล้วไหมมันก็เสียนแล้วดิ
ซักพญสมจ้อยไหม
ซักหัวล้าน
มัน
ล้านลอยกล้วย
บ่
แม่
ล้านบ่
ล้านลอยกล้วยล้านยกกลางกับผากกลางกับมับไม่ล้านผากไม่ได้ล้านดิ
บ่บ่ต้องเสียนหัว
แม่นแม่น
เราบ่ถอดหมวกเสีย
อืมซื้อหมวกดิ
บาง
บ่ใส่ยังไงหัวล้อล้านห้อยกล้วยล้าน อยู่กลางปากแม่คือบวกกล้วยแม่กลางหัวพี่แม่
เขาเอิ้นว่าร้านจะโรตีแปง
เลยน่ะร้านลอยควายเขาลองเพลงอยู่นั่นนะ
วันนี้สุรพลเราลองดิ
แม่นนั่นละสซักอะไรร้านจะโรตีแปง คือเกี่ยงปลานิ่นตัวเทิงกลางหัวเราเราถอดหมวกเนี่ย
เออ แล้วไปต้มยังวะครับแต่ว่านี่
อยู่ลองรอกินของดูก่อนดูก่อนว่าไฟบ่ถอดหมวกไว้กินน้ำ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้านี่คัดของดีๆมา
ต้มยังวะครับดิ
มันนี่ดิ
ขายอยู่
เนื้องามดี
มันบ่หยาบนะเนี่ยครับ มันสิกัดแล้วมันสินุ่มไปอยู่
เป็นไงพ่อผม
โอ้แซ่บครับผมหน่อย
เสียบเนาะมื้อนี้เนาะ
แต่ซุ่มหยาบๆ
เนื้อมันดี
เขา
นี่เป๊ะกัดเข้าไป
ไหมเนื้องามดี
ครับ
ตึ้งเลยเด้อ
มันนี่เขาจะขางัวธรรมดา
ครับ
อันนี้มันเป็นเนี่ยแบบเนี่ยนุ่มเนี่ยหวานไปเลย
เขาบ่ขางัวขุน มัวแถวบ้านทางวัดดินดำต้องเขาขางัวขุนนี่ซีนมันจะออกแดง
เพราะว่า เพราะว่าร้านร้านของไอ้ลุงเนี่ย
แดงจำจำหมดเนี่ยแดงดำดำ
เนี่ยมันแสบอยู่มันบ่แสบตะแก้วนั่นมันเผ็ด
มัน
นาน
เผ็ดปวด
จะ
เคยไปซื้อทีหนึ่ง
ว่าจำแก้วจำน้ำปลาตัวพี่กันมาแก้วพี่
เจียวก็ เจียวก็สิเออแม่น
น้ำปลาจะสวยแล้วจำ
มีอยู่ไกลได้ติด
จังว่าเผ็ด
มันมันเผ็ดเกินหมดไหม
บ่เผ็ดเด้อ
อ๋อบ่เผ็ดเลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
นี่เบิ่งสิกินให้เบิ่งนี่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 
กินต่อเนื่องบ่ได้เพราะว่ากินแล้วบ่ได้เซาเผ็ดยังกินอีก
มันก็ยังดีพี่กันมันบ่เผ็ดมันก็บ่เป็นได้กินได้แก้ว
นี่
กินเนี่ย
นี่น้อง
ปาด
เราก็ต้องไปเราก็ต้องไปผู้ใดมา
เม็ดมันเต็ม
พยายามใส่
ต้มตู้เย็น ตู้ซักผ้า
ก็โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้มาหาพ่อปอมคือเก่าเลยครับ
ครับผม
ก็ว่าได้อยู่ไกลกันเนาะพี่น้องใกล้ๆกันใกล้ๆกันนี่แหละ
บ่บ่ไก่นี่ครับบ้านพ่อน้อย
เออบ่ไกลใกล้ๆกันนี่แหละเลยแวะเวียนมาหากันกินข้าวนำกัน กินข้าวสามัคคีมั้ย
แม่นครับ
กินข้าวสามัคคี
สีสีสีพอๆกันกันกับบ้านกับบ้านนั่นเพื่อนยัดกับหมอยัด
ครับ ครับ
พอๆกันกันเลย
ครับ
แกจักแล้ว แกคิดว่าบ้านบ้านลุงตื่นเขาเดี๋ยวก็ฮอด
อ๋อออก
<laughs> โอ้ ว่ะ
ออกมาหลอดมาทางนี้
แม่นแกว่าบ่ไกลจังนั้นเลยเฮาเพิ่นว่า
ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามา รับชมเยี่ยมชมช่องน้อยๆของผมเหมือนเดิมครับขอขอบคุณทุกคน สำหรับที่นี้ก็สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เพชรครับ
เผ็ดอ่ะ